ไปต่อกันที่สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างค่ะ จังหวัดสงขลาเพิ่มด่านความมั่นคงรักษาความสงบเรียบร้อย หลังเกิดเหตุความไม่สงบต่อเนื่อง ส่วนที่จังหวัดยะลาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโรงเรียนอย่างเข้มงวด โดยมีประชาชนมามีส่วนร่วมมากขึ้น แหล่งข่าวด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แจ้งเตือนหน่วยปฏิบัติทั้งทหารและตำรวจในพื้นที่จังหวัดยะลา ให้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยยิ่งขึ้น รวมทั้งมีความพร้อมที่จะตอบโต้กลุ่มคนร้าย รักษาฐานปฏิบัติการ และลาดตระเวนเส้นทางในพื้นที่เสี่ยง เพื่อป้องกันคนร้ายก่อเหตุซุ่มโจมตี โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอรามัน หลังพบความเคลื่อนไหวมีความพยายามเตรียมก่อเหตุรุนแรงระหว่างวันที่ สองถึงเก้า พฤศจิกายนนี้ ขณะที่การดูแลรักษาความปลอดภัยโรงเรียนและบริเวณโดยรอบ หลังจากเปิดเรียนวันที่สองเป็นไปอย่างเข้มงวด โดยเวลากลางคืนแต่ละหมู่บ้าน จัดชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน หกถึงสิบ คน เฝ้าเวรยาม ซึ่งพันเอกปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า เปิดเผยว่าได้ให้ประชาชนในพื้นที่เข้ามาช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยครูและโรงเรียนมากขึ้น โดยมีทหารตำรวจเป็นกำลังเสริมส่วนที่จังหวัดสงขลากองบังคับการตำรวจภูธรเมืองสงขลาสั่งตั้งด่านความมั่นคง เพิ่มริมหาดสิมิลา เพื่อตรวจค้นรถและบุคคลต้องสงสัยที่อาจจะลอบแฝงตัวรวมถึงนำวัตถุต้องสงสัยเข้ามาในพื้นที่ และรักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาลลอยกระทง ที่จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางเข้ามาจำนวนมาก